ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือผลฝรั่ง ไส้แดงหงเป่าสือ ไม่ได้ห่อ เราปลูกในร่องทุเรียน ที่มีการใช้ RD 2551 ของดร.กรสุขเกษม ก่อนอื่นจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นมีการเลี้ยงแหนแดง ทดลองแหนแดง เพื่อที่จะปลูกทุเรียนมาใส่ และมีการเลี้ยงไส้เดือน นำดินไส้เดือนมาใส่ และมีการนำปุ๋ยสูตร ที่นิยมสูตรแนะนำนำมาใส่ สรุปนะครับ สู้วิธีที่ใช้ RD 251 ตัวเดียวไม่ได้ สะดวก ปลอดภัย สุขภาพดี ไม่มีแมลงมาทำลาย เพราะฉะนั้น เราเลือกที่จะใช้ RD 251 เพียงตัวเดียว รายจ่ายหรือว่าสุหุ้ย ในการดูแล แทบไม่มี ถ้าเป็นสารตัวอื่นต้องมีการจ้างคนฉีด เราใส่ในระบบน้ำแล้วก็มีการปล่อยลดลาดลงมา ดินดีมีชีวิตครับ RD 251 เพียงตัวเดียว เราเลือก และมีการเขาเรียกว่า ยกเลิกการใช้แหนแดง ยกเลิกการใช้ปุ๋ยไส้เดือน ยกเลิกการใช้ปุ๋ยสูตร วิธีการนี้เป็นวิธีการที่น่าจะถูกที่สุด ใบยอดต่างๆที่แตกออกมา มีความยาว มีเงา มีความเขียวเป็นปกติ มีน้ำหนักนะครับ ลมพัดจะท่านจะเห็น มีน้ำหนัก น่าจะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีเราทำเพื่ออะไรครับท่านผู้ชม เราทำเพื่อ ที่จะให้การเกษตรเจริญก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าเราโมแต่พึ่งปุ๋ยวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศ เรายืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับ เราหันมาใช้หรืออุดหนุน นักวิทยาศาสตร์ไทย นะครับ มีงานวิจัย และมีการทำอย่างเป็นขั้นตอนสะอาด ปลอดภัย ไม่มีสาร ตกค้าง สารตะกั่ว สาร ปรอท แคดเมียม หรือจุลินทรีย์ก่อโรคต่างๆนะครับ ตัวนั้นก็จะไม่พบ ซึ่งเป็น บท หรือว่าเป็น ปัจจัยการผลิตพืช สนับสนุนให้ คุณภาพของสินค้าทางการเกษตร ของไทยก้าวล้ำ ไปอีกระดับหนึ่ง เห็นไหมครับ สวย ยอดต่างๆก็แข็งแรง นี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อรา อาจจะมีบ้าง อาจจะมีการทำลายบ้างเล็กน้อย เราก็ใส่พวกน้ำยาล้างจาน ร่วมกับ RD 251 ฉีดพ่น 15 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ทุก 7 วันก็ เอาอยู่ ต้นที่มาซ่อมปลูกใหม่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แตกใบอ่อนเลยละ เนี่ย เป็นวิธีการที่เราเลือกแล้ว มานำเสนอกับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ จะติดต่อเข้ามา นำไปใช้ก็ 0808959244 หรือที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นฝรั่ง ไส้แดง หงปักสือ ปลูกใน ร่อง ทุเรียน ปลูกใหม่ วิธีการแตกต่างจาก ที่ อื่นๆที่นี่ใช้ RD 251 ของดร.กรสุขเกษม ใช้เป็นระบบน้ำ 1 ขวดต่อ 10 ไร่ทุก 15 วัน ใช้เพียงตัวเดียว ยอดทุเรียนใบทุเรียนดีมาก สนใจ 0808959244 0808959244 ID Line R เล็ก B เล็ก RD 2551 RD 251 ID Line ติดต่อเข้ามานะครับได้ผลดีมากใช้เพียงตัวเดียว ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ ผลการใช้ RD251 ใส่ในระบบน้ำหยอด หรือว่า หยอดโคน ทุก 15 วัน ที่เห็นอยู่นี้เป็นฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือ อันนี้ไม่มีการห่อ เราปลูก ไว้ใน แปลงปลูกทุเรียนนะครับ ได้ผลดีมากครับ อายุของเขาก็ประมาณ ไม่ถึงปีนะครับ นี่คือทุเรียน ที่ใช้ RD251 ใส่ในระบบน้ำทุก 15 วัน 1 ขวดต่อ 10 ไร่ นะครับ อันนี้เป็นเราจะเล่าเป็นข้อมูลทางวิชาการ ที่เขียวๆอยู่เนี่ย ก็คือ สิ่งมีชีวิต มีหลายชนิดนะครับสิ่งมีชีวิต ในดิน ก็เรียกดิน มีชีวิต จะเป็นตะไคร่น้ำเป็นสาหร่ายสีเขียวเป็นน้ำเงิน เป็น โปรโตซัวเป็นไดอะตอมเป็น เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ เป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ไส้เดือน นะครับ ก็เกิดขึ้นมา หลังจากใช้ได้ผลดีมาก พืชทุกชนิดนะครับ ทุเรียนนี่ก็เริ่ม แตก ใบ เราให้น้ำวันเว้นวันนะครับ ก็จะปล่อยวัชพืช ขึ้นแบบนี้ มีการปลูกฝรั่งแซม ปลูกกล้วยแซม เห็นไหมครับ RD251 ใช้ได้ผลดี ในการปลูกทุเรียนดูแลทุเรียน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ยา ไม่ฉีดยา ใดๆ ใช้ RD251 ใส่ในระบบน้ำเพียงอย่างเดียว สนใจติดต่อ 0808959244 ID Line RD251 0808959244 เรามาติดตามผลการใช้ RD 251ใส่ในระบบน้ำหรือหยอดโคนทุก 15 วัน 1 ขวดต่อ 10 ไร่ ทุก 15 วันใช้อย่างเดียวนะครับ ดินดีมีชีวิต ต้นกล้วยก็งาม ต้นฝรั่งก็เจริญเติบโตได้ดี นี่นะครับ ผลการใช้ดีมาก แตกยอดดีมาก ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ปล่อยให้วัชพืชขึ้นบ้าง ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆ ใช้ตัวเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ฝรั่งที่ปลูกในร่องทุเรียน ได้ผลดีมากครับ เนี่ยทุเรียนงาม สนใจ RD 251 0808959244 ID Line RD 2551